เหมือนฝนตกตอนหน้าแล้ง เหมือนสายลมขึ้นกลางแจ้ง เหมือนลมหนาวเดือนเมษา หัวใจอ่อนล้ากับแกร่งแกร่ง กันนะ เหมือนคนหลงทางกับคนรู้จัก เหมือนของสำคัญที่หล่นหาย แล้วนั้นกลายเป็นดีมากเลย ที่ฉันนั้นได้มาพบกับเธอ ชีวิตฉันจึงได้เจอ ก็ไม่รู้จะขอบคุณ ไม่รู้ทำอย่างไร ไม่รู้ว่าสิ่งไหน จะยิ่งใหญ่กว่าผู้เธอ อย่าไล่ ตกใจเหรอลูกขอโทษ ขอโทษ ขอโทษลูกขอโทษ ขอโทษ ขอโทษ ตกใจเหรอลูกขอโทษอย่าไล่นะ ขอโทษนะตกใจใช่ไหม ไม่เคยเห็น หมาไล่ค่ะ ถือไม้มาอยู่ เพราะไม่เคยเห็นเพิ่งมาทางนี้ กำลังร้องเพลงเพลินๆนะคะ ต่อนะคะ กำลังได้ฟิลหมาเห่าก่อนเบรกอารมณ์อยู่ ก็ไม่รู้จะขอบคุณ ไม่รู้ทำอย่างไร ไม่รู้ว่าสิ่งไหน จะยิ่งใหญ่ของคู่เธอ ที่ฉันได้จากเธอ ได้รักโดยไม่ต้องขอ ได้รู้โดยไม่ต้อง รอ ว่ารักคืออะไร อ้าว เกิดเหตุขัดข้องไม่มี ซูมซะงั้น น้องหมาไล่เอาไม้ แบบเครื่องแฝง ใส่สายโอ้โหตั้ง 5-6 ตัว มือก็จับมือถือ โอเคผ่านพ้นมาได้ในช่วงนั้น อุปสรรค เป็นช่วงการขัดจังหวะในชีวิต ชีวิตเราต้องเดินต่อไปค่ะ แม้จะเจออุปสรรคมาแค่ไหน บางคนก็กลัวใช่ไหมคะ เป้าหมายเราจะต้องไปทางข้างหน้ามันไม่ใช่ทางที่โรยด้วยกลีบกุหลาบ ทางข้างหน้ามันต้องมีอุปสรรค ไม่ว่าจะเจอแดด เจอฝน เจอลม เจอสิ่งมีชีวิตทั้งหลาย บนเส้นทาง อาจจะพบอุปสรรคเช่นอย่างเนี้ยตะกี้เนี่ยก็น้องหมาไงคะ 4 5 6 ตัวนะคะ กับไม้หนึ่ง นะคะ เขาตกใจนะเราก็ขี่มาช้าๆแล้วหันมามองแล้ว ตาเราเป็นแบบนี้ ตาเป็นแบบนี้ <laughs> อย่างนี้ ใช่ แล้วต้องตกใจเป็นธรรมดา เราหลับๆอยู่อย่างนี้ มีอะไรปั่นมา แล้วมองจ้องที่ตา แล้วมีแสง สะท้อนกลับมาเห็นตัวหมาอยู่ในแว่นตา เห็นตัวหมาอยู่ในแว่นตา โอเค ไม่ว่าจะเจอเหตุการณ์ร้ายๆเกิดขึ้นในชีวิต ไม่ว่าจะเจอโรคระบาดหนักหนาแค่ไหน สิ่งที่เราจะต้องประคองไว้ก็คือใจเรา แล้วก็กายเรา ถ้าจะคิดถึงไปนอกกายนอกใจเรา ถ้าเราคิด อยู่ในกายของเรา กว้างศอก ใช่ไหมคะ อะไรนะ กว้าง หนา หนาคืบ กว้างศอก ยาววา ใช่ไหมคะ กว้างศอก หนาคืบ ยาววา คืบ ศอกวา ประมาณที่ว่าร่างกายของเรานี่ก็มีความหนาประมาณคืบหนึ่งนะคะ ลองทดสอบว่าคืบหนึ่ง วัดตรงช่วงเอวก็ได้ มาที่ก้นเราก็ได้ ก้นเรานี่ จะหนาสุดใช่ไหมคะ ก็วัดไป1คืบ แล้วก็ความกว้างของตัวเรา ก็1ศอก และความสูงหรือความยาวของตัวเราก็1วา เอาประมาณง่ายๆแบบนี้แหละค่ะ ที่พระท่านได้เมตตาเทศนาธรรม คิดอยู่ในเรื่องแค่นี้ในตัวและกายเราในใจเราแค่นี้ ถ้าเราเอาจิตไปส่งไปคิดเรื่องอื่น ไม่ว่าจะเป็นบ้าน เรือกสวนไร่นา หมาแมว แม่พ่อ พี่น้องญาติโยม เอ้ย ญาติโกโหติกา ลูกผัวเมีย ถ้าเราไปคิดถึงเขา เราไปคิดอย่างนั้นอย่างนี้ว่าเขาอย่างนั้นอย่างนี้ เราก็ จะเป็นทุกข์ แต่ถ้าเราคิดแทนในตัวเราเนี่ย ปั่นจักรยานหนอเนี่ย ปั่นไปปั่นหนอ ปั่นหนอ ตั้งใจปั่นไปดิ ระวัง ถ้าเดี๋ยวตกหลุมอะถ้าละเมอใจละเมอไปใจออกไปอยู่กับที่อื่น ก็ละเมอ พอละเมอไปแล้วก็ขี่มอไซค์ก็จะล้มลงเหมือนมิวสิกวิดีโอ มีทางลาดชัน ทางลาดชัน เหมือนมิวสิกวิดีโอนะคะ ก็มิวสิกวิดีโอก็จะมีแบบว่า ผู้สาวถิ่มเมียถิ่มผัวถิ่มผู้บ่าวถิ่มกันละเหียจิตใจนะคะ ละเหียจิตใจ จิตใจเศร้าหมองเพราะว่า ไปคิดถึงเขา และตัวเจ้าของก็กินเขาบ่ลงได้บ่ สิไปใส่เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานก็เฮ็ดบ่ได้ เป็นหยัง คือหูอาการนี่ ก็เพราะอาการนี่เจอมาแล้วค่ะ ผู้เว้าอยู่นี่ผู้ปั่นจักรยานหล่อใหญ่ เจอมาแล้วเหตุการณ์ เอาจิต ไปฝากไว้กับเขา เอาใจไปฝากไว้กับเขา จิตฝากไว้กับเขากายฝากไว้กับเขา สุดท้ายแล้วเขาก็กินบ่ได้ เขาก็กินบ่ได้ตัวบาดนั่นบ่ เฮ็ดหยังก็บ่มีกำลังใจเฮ็ดหยังก็บ่สำเร็จ นะ บ่ปลอดบ่ภัยนะ มันว่าล่ะนั่นหลวงปู่ฉันเข่าอยู่พุ่นพุ่นเนาะพุ่นหลวงปู่ฉันเข่าอยู่ โปรดหลวงปู่ฉันเข่านะขออนุญาตท่านหลวงปู่ หากลับมากราบพระก่อนนะคะขอนะคะ รับศีลหลวงปู่สาธุสาธุสาธุรับ โอ้ มีสิ่งที่เราจะต้องทำนะคะ เดี๋ยวหนีบตายได้นี่ <laughs> โอเคเราต้องมีสติเนาะ มีอะไรที่จะต้องทำเย่เห็นไหม นี่เห็นไหม สิ่งที่เราจะต้องทำกวาดศาลาถูศาลานะคะที่หลวงปู่เมตตาบอกมาว่าจะไปล้างห้องน้องห้องนะหลวงปู่ได้กวาดศาลาเดี๋ยว แล้วก็ กวาดศาลาแล้วก็ ถูศาลาโอ้พอดีเลย เห็นไหมเห็นไหม ถอดถุงเท้าด้วยเข้ามาในนี้อ่ะลืม เดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดน เดี๋ยวโดน แอบ เดี๋ยวเราต้องดูนะคะ ระวังมีขี้เกียจตายนะคะ โอเค ได้รับเปิดปิดประตูระวังหนีขี้เกียจตายนะคะจิ้งจกตายนะคะ เดี๋ยวเรามากราบพระก่อนนะคะ พระนาคปกก็มี สาธุหลวงปู่ โอเคนะคะเดี๋ยว วันนี้นะคะได้กราบหลวงปู่ลุ่งนะคะหลวงปู่ลุ่ง อายุ 82 ปีแล้วก็ 28 พรรษานะคะ ค่ะ และทีนี้ก็ได้มา กราบหลวงปู่แล้วก็ถวายน้ำเปล่า แล้วก็ปัจจัยร่วมทำบุญทอดกฐินนะเจ้าค่ะเพราะว่า วันที่ 13 นี้อาจจะไม่ได้เดินทางร่วมกับหลวงปู่นะเจ้าค่ะเพราะว่าอาจจะต้อง ทำกรรมฐานนะคะ3 ต่อ 3เพราะว่าถ้าจะไปทำบุญกฐินเดี๋ยวกรรมฐานรั่ว แต่หลวงปู่ท่านก็ได้เมตตาว่า <coughs> ไม่รั่วหรอกให้เราภาวนาเอาให้เรา ประมาณแบบว่าคือไปไหนก็ได้ไม่มีวันรั่วหากเราทำจิตได้ เป็นกรรมฐานไม่ว่าจะทำอะไรก็เป็นกรรมฐานไปหมดก็คือ กำหนดไปอะไรอย่างเงี้ยจ้ะค่ะตามที่เราเคย ได้ฝึกมาได้เรียนมาได้ปฏิบัติมานะคะ ก็ หลวงปู่ท่านก็บอกว่า อัตตาหิอัตโนนาโถ การที่เราไม่ไปพึ่งใคร การที่เราไม่ได้หวังพึ่งใครหรือไม่ได้ไปพึ่งใคร เราก็จะไม่เป็นทุกข์สิ่งที่คนมันทุกข์ทั้งหลายก็ไปยึดติดไปพึ่งสิ่งที่ไม่จีรังยั่งยืนสิ่งที่ อย่างเช่นไปพึ่งคนอย่างเงี้ยคนสัตว์สิ่งของต่างๆหากไม่มีคนสัตว์สิ่งของเหล่านั้นเราก็ไม่มีที่พึ่ง ดังนั้นเราคิดว่าถ้าวันหนึ่งเราพึ่งใครสักคนหนึ่งหากเขาจากเราไปหรือเขาต้องไม่จากเป็นก็ต้องจากตาย พอวันนั้นเราจะมีที่พึ่งได้ยังไงดังนั้นจากนี้ไปเราต้องหัดพึ่งตัวเอง หัดอยู่กับตัวเองให้ได้ อย่างเช่นเรามีผัวอย่างนี้เราก็พึ่งแต่ผัว ต้องแบมือขอผัวเราอย่างเช่นเรามีเมียอย่างนี้บางคนได้มีเมียรวยก็พึ่งแต่เมีย ก็ต้องแบมือขอเมีย <coughs> ก็ยังเป็นทาสรับใช้เขา เหมือนเขาจะมารับใช้เรานะ แต่คนที่ถูกคนที่โดนแบบ โดนรับใช้นั่นแหละ เป็นนายเรา <laughs> ไม่ใช่เรานะเป็นนายเขาเพราะว่าถ้าวันหนึ่งเขาไม่ทำให้เรา แล้วไม่มีเขาแล้วเราก็เดือดร้อนเราก็เป็นทุกข์ แต่หากวันใดที่เราทำใจได้ ทำจิตใจเข้มแข็งได้ ทำร่างกายให้แข็งแรงสมบูรณ์ เราก็พึ่งตนเองได้ แล้วก็ใช้สติปัญญาในการพึ่งตนเองให้ได้ทำอย่างไรอ่ะถึงจะมีสติปัญญาในการพึ่งพาตนเองได้ก็ต้องเจริญภาวนา และถ้าอยากเจริญภาวนาด้วยความแบบสะดวกสบายใจไม่ต้องไปหาเช้ากินค่ำไม่ต้องไปดิ้นรนหาเงินหาทองให้ลำบาก ก็ต้องทานสิคะทานก็คือ การทำทานทั้งหลายไม่ว่าเป็นใส่บาตรการทำบุญหรือไม่ก็ล้างห้องน้ำนี่กวาดศาลานี่ก็คือการทำทานทั้งหลาย เสียสละเป็นทานถ้าเราไม่มีเงินไม่มีอะไรปัจจัยไม่มีข้าวไม่มีอะไรเราเสียสละด้วยร่างกายของเราเนี่ยในการพลังของเราเนี่ยในการนี่ ทำความสะอาดก็เป็นการสร้างทานแล้วให้อาหารสุนัข นี่เลี้ยงดูบิดามารดาญาติพี่น้อง อันเนี้ยอันนี้ถ้าใครมีผัวก็เลี้ยงดูเมีย มีลูกก็เลี้ยงดูลูกก็เป็นการทำทานเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าสิ่งสำคัญที่สุดเราต้อง พึ่งตนเองให้ได้ทานแล้วก็ต้องศีลศีลก็ต้องรักษาถ้าเราไม่รักษาศีล เราก็ต้องเกิดวิบากกรรมที่เราผิดศีลข้อ1ข้อ2ข้อ3ข้อ4ข้อ5ก็ไปค้นดูอีกทีหนึ่งนะคะว่าผิดศีลแต่ละข้อแล้วจะเกิดวิบากกรรมอะไร มันก็จะทำให้เป็นอุปสรรคเครื่องขวางกั้นการทำความดีของเราถ้าเราไม่มีศีล เราก็จะเจอเหตุการณ์อย่างนั้นไปไม่ได้ค่ะภาวนาไม่ได้ถ้าศีลไม่มีภาวนาไม่ได้มีเหตุให้ต้องไม่ได้ภาวนา ดังนั้นทานก็ต้องมาทานแล้วก็ต้องศีลแล้วก็ต้องภาวนาทั้ง3อย่างต้องสามารถทำให้ได้ไม่ใช่ว่าจะทำแค่อย่างใดอย่างหนึ่งต้องทำให้ได้ทุกอย่างไม่มีเงินไม่ต้องห่วงเลยไม่มีข้าวไม่ต้องห่วงไม่มีอาหารไม่ต้องห่วง ศาลากว้างใหญ่ไพศาลมีให้เราทำความสะอาดในวัดในวา ถ้าใครไม่ถ้าบางคนก็อาจจะเป็นจิตอาสาทำนุบำรุงสาธารณประโยชน์นี้ก็ได้เป็นทานเหมือนกัน ไม่ว่าจะ อภัยทานนี่สูงสุดเลย ถ้าเราเกลียดใครโกรธใครเครียดแค้นใครถ้าเราอภัยได้เนี่ย เป็นบุญมหาสูงสุดสูงสุดยิ่งกว่า อภัยทานนี่สูงสุดกว่าการถวายสังฆทานแด่องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่มีองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นประธานที่มีสงฆ์ล้อมรอบ ที่ มีพระอริยเจ้าล้อมรอบอภัยทานนี่สูง นะคะแล้วก็ธรรมทานนะคะสูงขึ้นไปอีกใช่ไหมคะอันนี้ถ้าพูดผิดก็ขออภัยสามารถ แย้งได้ข้างล่างหรือแนะนำติชมกันได้นะคะ โอเคค่ะทำความสะอาดกันเถอะนะคะสาธุเจ้าค่ะ อันนี้รู้สึกว่าโอ้ มีตรงนี้ตรงนิ้วของพระนะคะ ขาดหักไปนะคะท่านใดมีจิตศรัทธา ร่วมทำนุบำรุง ซ่อมแซมปฏิสังขรณ์นิ้วของ องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้นะคะ นิ้วของพระพุทธเจ้าได้ค่ะ นิ้วของพระพุทธรูปได้นะคะ ค่ะสาธุสาธุนี่นะคะมีไม้กวาดนะคะ ขออนุญาตนะเจ้าค่ะอันนี้เราก็กวาดไป ขออนุญาตปัดองค์พระเจ้าค่ะ เห็นไหมแล้วก็ปัดองค์ไป องค์พระไป มีจิ้งจกเราจะปัดข้างบนลงมานะคะ ก็ปัดลงมาข้างล่าง ปัดเนาะปัดเนาะ ปัดเนาะ บางคนก็พุทโธพุทโธพุทโธแต่เราจะเน้นแบบทำจริงพูดจริงปัดนี้ปัดเนาะปัดเนาะปัดเนาะ ปัดเนาะปัดเนาะไปตามความจริงนะคะ เราจะกำหนดไปตามความจริงนี่ไง เห็นไหมเรามีสิ่งที่ทำให้เราได้ทำความสะอาด ขออนุญาตปัดนะเจ้าค่ะ เห็นไหมคะขี้จิ้งจก เห็นไหมหลวงปู่บอกเข้ามาปัดในศาลาเห็นไหมโป๊ะเป๊ะเลย เห็นไหมสิ่งต่างๆเนี่ยเราจะต้องทำ เห็นไหมอยากใหญ่ขออนุญาตนะแมงมุมขยุบหลังคา เจ้าไปสร้างรังใหม่อะ ปัดพระเจ้า เพื่อให้ อันนี้เป็นความสะอาด เห็นไหม เป็นบุญเป็นมหากุศลหลวงปู่ท่านได้เมตตาบอกว่าเมตตาสอนว่า ว่างก็มาวัดใช่ไหมคะหลวงปู่ท่านพูดแบบนี้ท่านสอนเมตตา บอกแบบนี้ก็คือ ใช่ ก็บางทีก็ได้มาเจ้าค่ะบางทีก็ไม่ได้มา คำว่าไม่มีเวลาไม่มี เราสามารถบริหารเวลาได้ที่จะมาวัด ยิ่งทำยิ่งได้ในวัดในวาจริงๆนะคะอานิสงส์แรงมาก ไม่รู้จะพูดยังไงบางที เรามา เราไม่ ทำงานอะไรอะโอเคไหมเราแบบบางทีเราจิตบางคนอะจิตใจห่อเหี่ยวอย่างเงี้ยไม่ทำงานทำการอะไรทำงานทำการไม่ได้อะอย่าไปฟังเพลงเศร้าค่ะ แล้วอย่ามัวไป คิดว่า วันนั้นคนนี้คนนี้คิดถึงแฟนอย่างเงี้ยถ้าเราเอาเวลาตรงนั้นมันเสียเวลา ถ้าเราทำงานไม่ได้ถ้าเราถึง นิตาอย่างเงี้ยทำงานที่สวนไม่ได้เพราะว่าที่สวนยังมีแต่ภาพของแฟน เคยมีแฟนอยู่ที่สวนอะไรอย่างงี้ใช่ไหมเขาจบกับเขาไปแล้วอย่างเงี้ย แล้วเขาก็เคยอยู่กับเราแล้วถ้าเราทำงานตรงนั้นไม่ได้อะ แนะนำเลยค่ะมาวัดค่ะเปลี่ยนสถานที่ค่ะ เปลี่ยนสถานที่ที่เราทำงานไม่ได้ตรงนั้นเพราะว่าทำไปก็หดหู่ไปไม่ กำหนดก็ไม่ไหวอะไรก็คือ เราไม่สามารถที่จะทำงานได้เพราะว่าเราคิดถึงแต่แฟนของเราที่เขาเคยอยู่กับเรามาใช่ไหมคะดังนั้นเราต้องเปลี่ยนบรรยากาศค่ะ จากที่เราทำงานตรงนั้นไม่ได้เรามาทำงานในวัดสิคะ มาทำงานในวัดอยู่กับแม่เหรอ ถ้าอยู่กับแม่อยู่ก็ดีนะ เพราะว่าจะได้ไปดูแลแม่อะไรเงี้ยเปลี่ยนสถานที่ไปดูแลแม่แต่ถ้าไม่ได้มีอะไรมากมายที่ต้องไปดูแม่มาวัดค่ะ มาวัดมาทำนุบำรุงศาสนาเพราะว่าเราทำสิ่งเนี้ยแม่ของเราก็ได้บุญไปด้วย พ่อของเราก็ได้บุญไปด้วยผู้ที่ล่วงลับได้บุญไปหมดเลยเจ็ดชั่วโคตรไปเลยได้บุญไปหมดก็คือจะหาว่าหวังโลภบุญเหรอคืออันนี้คือได้อานิสงส์แล้วกันเดี๋ยวหาว่าได้บุญเดี๋ยวโลภโมโทสัน ก็คือ ไม่ใช่ได้บุญแบบเป็นเงินเป็นทองกลับไปแต่ว่า ไม่แน่นะอาจจะได้เป็นเงินเป็นทองกลับไปโดย <laughs> โชคดีแต่ว่าคือได้ความสบายใจอันดับแรกค่ะอันดับแรกคือขอความสบายใจใช่ไหมเราไม่ได้อยู่กับที่เดิมๆเราเป็นอยู่กับที่เดิมๆที่เราเคยอยู่กับคู่รักของเราแฟนของเรา แล้วเราก็ หมกมุ่นจิตตกอะไรต่างๆนานาใช่ไหมเพราะเราอยู่ในสถานที่เดิมๆเราต้องเปลี่ยนนะคะ เปลี่ยนสถานที่ใหม่ เปลี่ยนสถานที่ใหม่ที่ไม่ใช่แหล่งอบายมุขนะ แหล่งอบายมุขแหล่งอโคจรเงี้ยไม่ใช่นะอย่าไปอยู่ในจุดนั้นนะยิ่งหนักไปใหญ่นะ ยิ่งหนักกว่านะ อยู่ในสถานที่ที่ทำให้จิตใจเราสงบผ่อนคลายแล้วก็ ไม่เบียดเบียนใครนะคะมีแต่สร้างบุญสร้างกุศลต่อไปนะคะ นะคะนี่นะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างของจะเป็นของเรายังไงก็เป็นของเราโอ้สาธุเจ้าค่ะ อันนี้ค่ะแปดคำเด้อ โอ้ สิ่งที่จะเป็นของเรายังไงก็เป็นของเราวันยังค่ำนะคะ เราไม่อยากได้เดี๋ยวก็มาเอง แล้วก็หลวงปู่ก็เมตตาบอกว่าการที่จะไปหาคนดีๆคู่ดีๆน่ะ อันดับแรกขออนุญาตนะเจ้าค่ะ อันดับแรกเรา หาตัวเองก่อน ทำยังไงให้เราเป็นคนดีก่อน พอเราดีเราเป็นคนดีเราไม่จำเป็นต้องไปหาใครให้เป็นคนดีแล้วไปต้องการให้ใครเป็นคนดี ตัวเราเองดี อันนั้นสำคัญที่สุด ไม่ต้องไปท้าไม่ต้องบอกให้ใครเป็นคนดีหรือไม่ต้องไปสรรหาเลยคนดีๆน่ะมันไม่มีหรอก แต่ว่าสิ่งที่จะมีก็คือตัวเราเองไง คนดีหายาก คนดี 100% ถือศีลห้าหายากอย่าไปหาเลย หาตัวเองค้นหาตัวเองแล้วก็ทำตัวเองให้มันดี ทำตัวเองให้มันดี แล้วสิ่งดีๆก็จะตามมาเอง หลวงปู่ท่านเมตตาสอนแบบนี้ว่า ถ้าเราดี เดี๋ยวสิ่งดีๆก็มาเอง อะไรดีๆก็เข้ามาเอง ดังนั้น อย่าไปกังวลว่าเราจะ บางคนเนี่ยขอให้ได้ลูกดี ได้ผัวดีได้เมียดี อย่าไปคิดอย่างนี้ คิดแค่ว่าทำไงให้ตัวเราเองดีก่อน แล้วเดี๋ยวสิ่งดีจะตามมา หลวงปู่ท่านเมตตาสอนอย่างนี้นะคะ ตรงชัดเจนค่ะ ก็ คนส่วนใหญ่ก็ อธิษฐานจิตเนาะ คนส่วนใหญ่ขอให้ได้คู่ดีได้เมียดีได้ลูกดี ขอให้ดีดีดีทุกอย่างแต่ไม่เคยคิดว่าตัวเองอาจจะต้องดีก่อน ใช่ไหม ท่านก็ได้เมตตา เทศนาธรรมมาและเตือนสติ นะคะ น้ำตาไหลเลยสิคะ น้ำตาไหลเลยค่ะ นี่ตาเชนแนลน้ำตาไหลเลย โดนใจอ่ะ ก็คือแบบ ค้นหาคนดี ค้นหาไปทำไม ทำตัวเองให้ดีเนี่ย หาตัวเองให้เจอเนี่ย ทำตัวเองให้ดีแล้วไม่ต้องไปหาใครว่าคนนั้นจะดีไม่ดีตัวเราเองดีเนี่ย ได้เจอตัวเราเอง ยิ่งยังอยู่กับตัวเราเอง เราดี เรายิ่งไม่ต้องไปค้นหาคนอื่น ยิ่งอยู่กับตัวเราเองเลยอะเราดีเราก็ได้ดีไปเลยอะเราก็เป็นคนดีไปเลยอะไม่ต้องไปค้นหาทำตัวเองให้ดีแล้วก็ค้นหาตัวเอง ค้นหาตัวเองนี่แหละ ถ้าทำไงให้เป็นคนดีอย่างที่ใจเราต้องการคนดีๆเราก็ทำ เราต้องการคนดีๆใช่ไหมเราก็ต้องทำตัวให้ดีๆแค่นั้น แล้วเราก็จะเจอคนดีก็คือตัวเราเองนี่ดี ตัวเราเองนี่ไงที่ได้เป็นคนดีแล้วอะ ง่ายอะทำไมต้องไปเจอไปค้นหา โอ้อย่างนั้นอย่างนี้ดี โอ้สาธุธรรมหลวงปู่เลยชัดเจนมากค่ะ นะ ไม่ต้องไปค้นหาหรอกคนดีนะ ทำตัวเองให้ดี พูดไปขาดสติไปด้วยนะคะ ใช้สมาธิหลายอย่าง อันดับแรกเราก็ต้องปัดที่สูงลงไปก่อน โอ้14 นาทีแล้วค่ะ สาธุนโมทามิวันนี้วันที่ 11 ที่ 12 วันที่ 11 พฤศจิกายน 2564 11 เดือน 11 2564 นะคะ สาธุอนุโมทามิค่ะทำความสะอาดแล้วนะคะ ค่ะ หลังจากเรากวาดนะคะ แล้วก็ไปต้อมไว้นะคะ ต้อมไว้อย่างนี้ ต้อมแล้วก็ที่ตักขยะมานะคะ เราต้องกวาดแบบมีสตินะคะ ทำยังไงกวาดแล้วต้องสะอาดนะคะ ทุกจุดนะคะ เราต้องไม่ เราตรวจเป็นหน้าเป็นหน้ามาค่ะ เป็นข้างหน้าค่ะ นี่ กวาดเป็นจุดเป็นจุดไปนะคะ โอเคนะคะ สะอาดสะอาดดีมากเลยนะคะ สาธุนโมทามิค่ะ